มิกกี้อยากมากินที่ซานตาเฟ่ค่ะมาม่าก็เลยพามากินนะคะ ร้านชาบูเปิดใหม่ค่ะ ว่าจะมาลองกินกับป๊าป๊าดูนะคะ
หัวละ1,600
โอ
กับ 1,200
้ แพงอ่ะ ตรงนี้เป็นฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ สาขาเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ ยังไม่เคยมาเล่นเลยค่ะ เรามาแวะดูสวนน้ำกันค่ะ เราเข้าไปดูใน Education Mall กันค่ะ ว่ามีอะไรเรียนบ้างนะคะ มีที่ทำบัตรประชาชนด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ว่างวันธรรมดานะคะ สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ เจอที่เรียนศิลปะแล้วค่ะ น่าเรียนมากเลยเนาะ แล้วก็มีเทควันโดค่ะ เข้าไปแวะดูในมิกกี้มิกกี้กันค่ะ ทุกอย่าง10 บาทนะคะ มาม่ากับมิกกี้ชอบแวะมาดูค่ะ มันก็จะมีของมาใหม่นะตามเทศกาล มีดาวด้วยน่ารักดีนะคะ ตรงนี้เป็นสกุชชี่ค่ะ มาม่าชอบนะ นิ่มๆ มีกิฟต์ด้วยค่ะ ยางรัดผม น่ารักมากเลย ราคาก็ดีเนาะ ใครตามหาสกอตเทปนะคะ ระวังแตก ตรงนี้มีค่ะ 10 บาท พวกเซตดินสอก็มีนะคะ เอาให้ตามเทศกาลได้เลย น่ารักมาก เอาไว้ระบายสี แก้วน้ำก็มีนะคะ ลายน่ารักดีค่ะ อันนี้รถของมิกกี้ค่ะ ที่เราซื้อไว้นะคะ เห็นไหมคะ ไปไหนแล้ว รถที่มิกกี้ซื้อไปนะคะ เป็นลายนกฮูกค่ะ ถ้าประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถมาเล่นที่นี่ได้ค่ะ
ชอบนี้มากเลยค่ะ มันดูน่ารัก
คืออะไรคะ
เป็นรถเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เป็นรถเหมือนกัน แต่นี้เป็นลายน้องเป็ดค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าที่โมชิโมชิมีอะไรบ้างนะคะ สีค่ะ น่ารักดีนะคะ ตัวการ์ตูนนี้เหมือนสติกเกอร์ไลน์เลยค่ะ ยางลบค่ะ อันนี้รูปอะไร รูปพระจันทร์เสี้ยวค่ะ มีปากกา เฮ้ยถุงดินสอนี้น่ารักจังเลย รูปอะไร รูปน้องเป็ดหรือเปล่าคะ มีสติกเกอร์ด้วย อันนี้หม่ามาชอบอันนี้ กล้วยค่ะ มันคืออะไรอ่ะ ยางลบค่ะ กระเป๋าใส่ดินสอเครื่องเขียนก็มีนะคะ น้องหมีน่ารัก ได้อะไรมาคะ
ได้อันนี้มา marker
ได้ปากกามาอีกแล้วค่ะ แล้วก็ยางลบนะคะ มิกกี้ชอบสะสมยางลบค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่เคยใช้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ปีนี้จะใช้หมดเลยค่ะ
<laughs> ตรงนี้เป็นลิปค่ะหม่าม้าเจอตรงนี้ เนี่ยที่เป็นรูปน้องหมี น่ารักตะมุตะมิเนาะ มีหลายสีด้วยนะคะ เรามาดูตรงยางลบกันบ้างค่ะ เขาทำออกมาน่ารักมากๆเลยหม่าม้ายังชอบเลยอ่ะ ไม่แปลกใจที่มิกกี้ชอบมาก อันนี้น่ารักดีนะคะ ยางลบเนาะ ทำเป็นอมยิ้ม แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นรูปชีส มาตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้เป็นรูปน้องหมีค่ะ ซูชินะคะ น่ารักค่ะ มาม่าชอบ เป็นทาสการตลาดค่ะ เรามาดูสกุชชี่กันบ้างค่ะ มีหลากหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ แต่มาม่าชอบแบบนี้ น้องขนมปังค่ะ นิ่มมาก แล้วก็หอมด้วยค่ะ ลูกชอบแบบไหน
ไม่ชอบขนมปังเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็น่ารักค่ะแบบนี้ อันนี้ก็นิ่มเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มิกกี้ชวนมาเลือกสติกเกอร์ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกแบบไหนค่ะ นี่นะคะ เขาชอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ เป็นลายกระต่าย แล้วก็มีสีม่วงแบบนี้ค่ะ เขาลังเลอยู่ว่าเขาจะเลือกแบบไหนดี ตอนนี้เรามามินิโซเปิดใหม่ค่ะ น้องดัมโบ้น่ารักค่ะ หมีภูก็น่ารักนะคะ น้องหมีแคร์แบร์ค่ะ ใครชอบบ้างคะ มิกกี้มีตัวหนึ่งนะคะ เป็นสีส้ม น้องตัวนี้ก็น่ารักเนาะ
มาค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะ
ดินสอยักษ์
เป็นลายมินเนี่ยนค่ะ น่ารักมากเลย
จะเจอหวีค่ะ ดูสิของน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ล้มละลายแน่เลย
มาค่ะดูสิ
อันนี้อะไรอะลูกจิ๊กซอว์
เป็นเลโก้จิ๋วค่ะจิ๊กซอว์จิ๋วค่ะ
แก้วก็มีนะมิกกี้ดูสิ แก้วข้างล่างอะ
น่ารักมากเลยชอบสีเหลืองค่ะนี่ชอบสีเหลืองเลยนะคะทุกคน
อันนี้คืออะไรลูก อ๋อที่แต่งหน้า แฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้อะไรอ่ะมิกกี้
อันนี้กระจกค่ะ
อ๋อกระจกค่ะ แล้วก็มีที่ปิดตาลายนกฮูก
ให้ดูหน่อยให้เพื่อนๆดู
นกฮูกของแฮร์รี่ ลิ้นจี่กับเชอร์รี่ก็น่ากินนะคะ อันนี้เป็นลิ้นจี่ที่จีนค่ะ ราคาแรงอยู่นะคะ